สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมรุ่นนี้เลยนะครับผมเนาะ เฮงตลอดกาลนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหนุมาน2นะครับทีมงานพี่ป้อมสกลนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ได้สร้างเป็นหนุมาน1แล้วครับนี่คือรุ่นที่2ของหนุมานนะครับผมเนาะผมก็ได้เช่ามานะครับ1ลังนะครับยกลังมา1ลัง แล้วก็รายการลุ้นนะครับขอไป รายการลุ้นนะครับไปแบ่งกับพี่ๆเขามาคือ10ลุ้นนะครับแล้วก็เป็น รายการที่8นะครับนี่รายการที่8อีก2ลุ้นนะครับผมจะแกะ ทั้งหมด10ลุ้นนะครับว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับแล้วก็จะแกะรายการที่8ให้ได้ดูนะครับผมเนาะ ส่วนยกลังนี้ผมขออนุญาตยังไม่แกะดีกว่านะผมเนาะเดี๋ยวผมรอดูสภาพว่าผมจะแกะไหมลังนี้นะครับนี่ครับ1ลังเต็มนะครับผมเนาะนี่รุ่นนี้นะผู้สร้างก็ไม่ได้ทำสัญลักษณ์อะไรขึ้นมาเลยนะผมเนาะหนึ่งลังเต็มนะครับ พร้อมของแถมนะครับผมก็ยัง ไม่ได้แกะนะผมจะมาแกะให้ชมเฉพาะ ที่ผมจอง10ลุ้นนะครับรุ่นนี้ก็สร้างอยู่180ลังนะครับหายอดยากมากครับรุ่นหนุมานนะครับก็ร้อนแรงทีเดียวนะครับสำหรับทีมงานพี่ป้อมสกลนะครับพี่ป้อมสกลก็ได้สร้างหลายรุ่นหลายรายการนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นดังๆนะครับเลื่อนฐานะเฮงตลอดนะครับ เฮงตลอดกาลเสีย1เสีย2นะครับหลายรายการนะครับ ของทีมงานพี่ป้อมสกลนะซีรีส์เฮงนะครับ ทีมงานก็จะเป็นซีรีส์เฮงตลอดนะครับผม ผมจะพามาแกะมารับชมนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อ รวยมาตาพุทธนะครับ5แชะนะครับก็พี่ป้อมสกลจัดสร้างนะครับผม ไม่รอช้าเลยนะครับพี่เนาะผมจะพามาแกะให้ชมนะครับ ว่าผมจะลุ้นได้อะไรบ้างนะครับ10ลุ้นนะครับ มาแกะให้พี่ๆได้ดูนะครับ10ลุ้นนะครับมาร่วมลุ้นกับผมไปเลยนะผมว่าผมจะได้เนื้ออะไรนะครับ ผมขอแกะรายการที่8ให้ดูก่อนดีกว่านะครับ รายการที่8นะครับเป็น ซุปเปอร์ซาตินนะครับซุปเปอร์ซาตินนะผมให้ดูใบรายการนะครับ รายการทั้งหมดมีอยู่59รายการนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับนี่ครับผมซีรีส์เฮงนะครับ หนุมาน2นะครับดูนะครับ รายการที่ต้องลุ้นใน1ลังครับโอ้โห ลงยาแบบซุปเปอร์เลยนะผมซุปเปอร์ลงยานะครับงานลงยาแบบพรีเมียมเลยนะครับแต่ละรายการลงยา แทบทั้งหมดนะครับมีไม่กี่รายการเท่านั้นครับเห็นไหมครับผม ทั้งหมด59รายการเลยนะครับโอ้ ทีมงานพี่ป้อมสกลคือสุดยอดมากเลยนะครับผมอ่ะ ไม่รอช้าเรามาดู ซูเปอร์ซาตินเลยนะครับผมเนาะรายการที่8นะครับพี่ๆเนาะซูเปอร์ซาตินนะผมจะแกะให้ได้ดูว่าสวยงามไหมครับผม ซูเปอร์ซาตินนะครับ นี่นะผมก็จะได้ลุ้นตามนี้เลยนะครับขออนุญาตแป๊บนึงครับนี่ครับผม ลุ้นตามนี้เลยนะครับสำหรับในรายการลุ้นนะครับลงยา masterpiece หน้าหลังนะครับซูเปอร์งานลงยานี่ โคตรดุโคตรเดือดนะเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญจริงนะครับนี่คือซูเปอร์ซาตินนะครับนี่รายการที่8นะครับผมจะแกะให้ดูนะครับผมเนาะอ่ะ ขออนุญาตแกะรายการที่8นะครับ มาเลยครับผม รายการนี้เป็นรายการจองนะครับ ขออนุญาตแกะเลยนะพี่ๆมาลุ้นกันเลยนะผมว่าผมจะได้เนื้อ ได้โค้ดอะไรนะครับลุ้นแค่โค้ดนะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อปากก้าซูเปอร์ซาตินเป็นยังไงนะผมมาดูครับผม ปั๊บ นี่ครับผมมาดูเหรียญจริงใกล้ๆเลยครับผม มาชมตัวอย่างใกล้ๆเลยว่าจะสวยสมคำล่ำลือไหมครับว่างานลงยา เป็นยังไงนะครับผมนี่ครับผม สวยคมงานคมมากเลยนะพี่ๆเนาะนี่เห็นไหมครับผม รายการที่8นะครับ นี่ งานสวยบล็อกคมมากครับพี่ๆบล็อกคมมากเลยนะผมเนาะ นี่ครับผม นี่งานสวยชัดเจนนะผมเนาะ บล็อกสวยงานพรมพุทธศิลป์คือสวยมากเลยครับหนุมาน2นะครับนี่ ดูนะพี่ๆสวยมากเลยนะครับงานลงยาหนุมานนะครับผมเนาะ สวยมากเลยถ้าไหนชอบรายการไหนก็ทักผมมาแล้วกันนะครับ นี่สมมติข้างหลังจะเป็นนี้ครับผมนี่ ลงยานะครับก็ลงยาแค่ตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าลงหมดมันจะไม่เห็นงานซาตินนะครับนี่ โอ้โหเลขโค้ด63ครับพี่โอ้โหรวมกันได้9นะครับเลขสวยด้วยนะครับพี่ๆเนาะนี่ เหรียญแรกนะครับเหรียญแรกนะครับ รายการจองรายการที่8นะผมชอบมากเลยนะรายการนี้นะครับ มา ดู เหรียญที่2นะครับรายการที่8ผมจะได้เลขโค้ดอะไรนะครับผมลุ้นแค่เลขโค้ดนะครับ เราจะรู้แค่เลขโค้ดนะครับพี่ๆแล้วผมจะลุ้นให้ดูอีก10ลุ้นนะครับผม ถ้าไหนชอบรายการไหนก็ add ID ไลน์เบอร์โทรมาเลยครับผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอเลยนะพี่ๆเนาะ มาดูว่าผมจะได้เลขโค้ดอะไรนะพี่ๆเนาะ ปึ๊บ สวยมากเลยนะครับ งานลงยาสุดจริงๆนะครับพี่ๆเนาะ งามมากเลยครับงานลงยาเลยครับผม ช่างที่แก่บล็อกเป็นช่างบอยบางกะดีนะครับลงยาช่างสาวนะครับโอ้โห ลงยาฉ่ำๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ เลขโค้ดโอ้โห5 เอ้ย75นะครับดูนะครับ ดูครับหนุมานลงยาลงยายากนะครับต้องฝีมือนะครับลงยาแบบนี้นะครับผมเนาะ งานลงยาซุปเปอร์ซาตินนะครับมีอยู่2เหรียญนะครับ รายการนี้เป็นรายการจองมานะครับพี่ๆเนาะ ราคาตอนนี้แรงแล้วนะครับ เพราะทีมงานนี้แรงอยู่แล้วนะครับทีมงานป้อมสกลนะครับพระที่เขาสร้างแต่ละรุ่นเนี่ยครับคือ โดดเดี่ยวทุกรายการนะผู้เช่าก็การันตีรับเช่าคืนนะครับ ยกลังน่าจะไป 7-8 หมื่นแล้วตอนนี้เนาะน่าจะ 7-8 หมื่นได้นะพี่ตอนนี้ อ่ะมา ดู10ลุ้นเลยดีกว่ามาผมจะได้เนื้ออะไรบ้างนะครับซึ่งผมได้จองตอนแรกผมจองไม่ทันนะครับพี่ท่านนึงเขาก็เลยแบ่งให้ผมอีกลังนึงผมก็เลยมียกลังนะครับเพราะว่ายอดยกลังนี่คือหายากมากเลยนะผมมาผมจะลุ้นให้ดูนะครับ10ลุ้นนะครับพี่ๆ ว่าผมจะได้เนื้ออะไรบ้างครับ ได้เนื้อเงินไหมครับผม ศูนย์จองแบ่งให้ผมอีก10ลุ้นนะครับตอนแรกไม่ได้ยอดของเขานะครับเพราะว่าหายอดยากมากเลยนะครับ ทีมงานพี่ป้อมสกลนะครับ ไม่ได้เนื้ออะไรเนื้อเงินไหมครับผม เนื้ออะไรนะครับผม บ้าโอ้โห 2K นะครับ 2K นะโอ้โหสวยมากเลยพี่เนาะ 2K ก็ยังสวยนะครับดูนะครับ เลขโค้ด อะไรนะพี่134นะพี่เนาะโอ้โห134นะครับโอ้ เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกได้ 3K นะพี่เนาะเหรียญแรก ผมได้ 3K นะครับเอามาดูเหรียญที่2ครับ เปิดให้ดูทั้งหมด10ลุ้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับในลังเพราะในลังผมยังไม่แกะนะครับ ในลังผมยังไม่แกะนะครับพี่เนาะเอามาดูเลยครับ โอ้โหเป็นชุบเงินนะครับรายการนี้ชุบเงินนะโอ้โหนึกว่าเนื้อเงินนะครับ ชุบเงินนะครับพี่เนาะนี่รายการนี้ชุบเงินเลขโค้ด อะไรครับพี่215นะครับ215หรือ205น่าจะ215นะครับนี่ รายการนี้นะครับไม่ลงยาหลังนะครับนี่ ยาส้มนะครับสวยนะครับสวยทุกรายการได้เนื้อไหนรายการไหนก็คุ้มนะครับสำหรับสายลุ้นนะครับ สำหรับสายลุ้นเนื้อได้รายการไหนก็คุ้มนะครับมา ต่อไปครับผม มาดูต่อไปนะครับ 3K เอาละครับผม 3K มาครับผม 3K นะครับ 3K นะเหรียญนี้ โอ้โหเลขโค้ด22228นะครับ เลขโค้ด228นะครับ ใช่ไหมครับผมนี่228นะครับนี่ งานสวยบล็อกคมมากเลยพี่น้องงานสวยบล็อกคมมากเลยนะสำหรับหนุมานนะครับ เฮงตลอดกาลนะครับงานสวยมากนะครับทีมงานพี่ป้อมสกลนะครับ ได้3ลุ้นแล้วครับแกะให้ดู10ลุ้นพอครับผม ยกลังคิดอยู่ว่าจะแกะไม่แกะนะครับ ชั่งใจอยู่ตอนนี้นะครับ ว่าผมจะแกะไม่แกะนะครับ สำหรับที่ผมแกะถ้าในสนใจรายการไหนก็ add ID มานะครับ add ID รายแล้วก็เบอร์โทรไว้นะครับ ผมจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอให้นะครับ มาดู ต่อไปแล้วผม ปั๊บ นี่เนื้อเงินไหมครับผมเนื้อเงินไหมรอแค่เนื้อเงินมานะครับ พระผู้สร้างเขาตัดเนื้ออะไรครับผม โอ้โหเลข อะไรครับผม ลงยาฟ้า สัตตะหรือเปล่านะผมน่าจะสัตตะนะครับนี่ เลขโค้ด23หรือเปล่า21นะครับเลขโค้ด21นะครับโอ้โหเป็นสัตตะลงยา ฟ้าแบบนี้นะพี่น้องอ่ะสวยแบบนะครับสวยทุกรายการนะครับ ผู้สร้างเขา จัดให้นี่ลงยาแทบทั้งหมดนะครับแทบทั้งหมดนะ มาเลยครับผมรายการต่อไปครับผม รุ่นที่5ครับผมเนื้อเงินผมยังไม่ได้เลยครับพี่ๆเนาะขอได้เนื้อเงินสักเหรียญ2เหรียญแม่ก็ซุปเปอร์ซาตินสวยๆนั่นไงพี่มาแล้วผม มาแล้ว โอ้โหเลขโค้ดอะไรเนี่ย139นะครับ โอ้โหนี่รายการนี้ก็สุดประเทศเหมือนกันครับพี่ๆรายการนี้ก็สุดประเทศนะครับโอ้โห สวยมากเลยพี่สวยมากเลยนี่เห็นไหม โรงยาแบบนี้นะครับ10ลุ้นก็เสียวได้ครับพี่10ลุ้นก็เสียวได้นะครับเหลืออีก5ลุ้นครับพี่เหลืออีก5ลุ้นนะครับมาลุ้นกันดีกว่านะครับ ผมจะได้เนื้อเงินไหมนะครับในทั้งหมด10ลุ้นนะครับมาดู ต่อไปแล้วผมไม่รอช้านะครับขอแบบไปแบบเรื่อยๆครับ10ลุ้นนะครับ แกะให้โชว์10ลุ้นพออีก1ลังผมยังไม่แกะนะครับเก็บไว้ นะครับผมเนาะ เก็บไว้สักหน่อยนะครับ มาดูรายการนี้เลยครับพี่ๆมาดูรายการนี้เลย เป็นเนื้ออะไรครับพี่เนื้อเงินไหมครับผม ไม่เนื้อเงินก็ขอ masterpiece เต็มๆสูบให้พี่ดูสักเหรียญโอ้โห อะไรนี่เลขโค้ด322เนื้ออะไรเนี่ย โอ้โหทองแดงครับพี่ทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับตอนนั้นหน้ากากทองทิพย์นะครับโอ้ สวยทุกรายการเลยพี่น้องได้รายการไหนก็คุ้มนะครับได้รายการไหนก็คุ้มนะ ได้รายการไหนก็คุ้มนะครับผม มาดูรายการต่อไปเลยครับพี่ๆดูรายการต่อไปเลยครับผม มา มาขอเนื้อเงินสักเหรียญนะครับผม ขอเนื้อเงินสักเหรียญดีกว่าผม ปึ๊บโอ้โหชุบทองแล้วพี่ เฮ้ยเลขโค้ดอะไรเนี่ย เลขโค้ดอะไรครับผม โอ้โห226นะเมื่อตอน2นะตอนแรกนั้นก็จะท่วมซะหน่อย ปั๊บ เนี่ยชุบทองลงยาชมพูนะครับ เอา3ลุ้นเลข3ลุ้น ขอให้ผมได้เนื้อเงินสักหน่อยนะครับผมแม่นก็ masterpiece ลงยาเต็มๆนะครับ10ลุ้นนะครับลงยา masterpiece หน้าหลังเต็มๆสักเหรียญก็ยังดีนะผมเนาะ เอามาโชว์พี่ๆหน่อยเนาะ masterpiece แบบลงยาเต็มนะครับขออภัยนะครับเสียงดังหน่อยนะผม มาเลยครับผม masterpiece ไหมโอ้โหนี่อย่างนี้ก็ท่วมครับปากก้านะครับ ปากก้านะครับรายการนี้เลขโค้ด59หรือเปล่า59นะโอ้โหตอกน้ำเลิกด้วยผมตอกน้ำเลิกนะ ตอกโค้ดทิ้งตอกน้ำเลิกนี่เป็นไงครับพี่ๆลงยานี้ก็สุดแจ่งกระดิ่งแมวแล้วครับผมนี่ อย่างนี้ก็สุดแล้วพี่ท่วมแล้วผมอย่างนี้ก็ถือว่าท่วมนะนี่ งานสวยๆเลยครับพี่เนาะนี่เห็นไหมครับผมไม่ต้องส่องกล้องก็งานสวยนะครับรุ่นนี้นะนี่ โอ้โห นี่ แค่นี้ก็ท่วมแล้วพี่เนาะยิ่งกว่าเนื้อเงินนี่นะครับอัปปาก้าซาตินนะครับ มา ต่อไปเลยอีก2รุ่นสุดท้าย เนื้อเงินจะแตกที่ผมไหมเนื้อเงินจะแตกที่ผมไหมครับผม มาชมกันนะพี่เนาะมาชมกันครับ ขอเนื้อเงินสักเหรียญหน่อยครับผม มา masterpiece ลงยาเต็มๆไปเลยผมไม่เนื้อก็ masterpiece ลงยาเต็มๆไปผม สุดทุกรายการนะได้เนื้อไหนก็คุ้มนะโอ้โหนี่แกะไม่ออกลืมแกะนี่ออกมาดูแล้วครับผม ปึ๊บ เอาอีกแล้วผม1 2 3โอ้โห โอ้โหโค้ดท่วมกับผมท่วมนะโค้ดนี้ นี่1 2 3ด้วยพี่เนาะโอ้โหเป็น ทองทิพย์ซาตินนะครับ ลงยาข้างหน้าเต็มนะครับผมนี่ เดียดนะครับเดียดนะรายการนี้ก็เดียดนะครับพี่เนาะดูเดี๋ยวผมเลขโค้ด1 2 3ด้วยนะครับพี่เนาะนี่ ยิ่งกว่าเนื้อเงินแล้วผม แค่นี้ก็ท่วมแล้วครับเลขโค้ด1 2 3นะครับมา ลุ้นสุดท้ายนะครับลุ้นสุดท้ายนะครับ มาผมแกะให้ดูแค่10ลุ้นพอนะครับ ลุ้นสุดท้ายนะครับลุ้นสุดท้ายนะมา เสียวไหมครับลุ้นสุดท้ายจะได้เสียวไหมครับผม อยากได้ยาเต็มๆสัก1เหรียญนะครับผมได้ลงยาไม่เต็มนะแบบลงยาแบบ เต็มเลยนะครับจะมีลงยาแบบเต็มด้วยนะครับมา มาดูครับผม1 2 3ผมก็ท่วมแล้วผมมาดู ปั๊บ โอ้โหเหลือแล้วโอ้โหน่าจะเป็น 2K แล้วพี่เอ้ย นี่อะไรก็12 194นะครับ2K เหรียญท้ายนะครับ แค่นี้ก็ท่วมแล้วพี่เนาะ เดียดทุกรายการนะพี่จะลุ้นได้รายการไหนก็สุดก็สวยนะครับงานรุ่นนี้สวยงานพี่ป้อมสกลงานคุณภาพนะผมบอกไว้เลยนะผมเนาะ สายป้อมสกลก็นิยมนะครับ นี่ก็เป็นกล่องแถมยกลังนะครับแถม5เหรียญนะผมไม่ได้แกะให้ดูต้องขออภัยด้วยนะรอถ้าผมจะแกะรอติดตามคลิปต่อไป นะครับว่าผมจะแกะไหมหรือถ้าไหนชอบรายการไหนก็ทักมานะครับตามที่ ผมแกะได้เลยนะผมเนาะ ประมาณนี้แหละครับผมนะพี่ๆเนาะคลิปนี้นะ แกะให้ดู10ลุ้นนะครับโอ้โห ได้เหรียญนี้มาก็ถือว่าท่วมนะพี่เนาะนี่อย่างนี้ก็สวยนะครับ แล้วอีกเหรียญหนึ่งครับนี่ โอ้โหแค่นี้ก็ท่วมแล้วครับ3เหรียญนะครับนี่ โอ้โห นี่แค่นี้ก็ท่วมแล้ว3เหรียญนะครับ3เหรียญก็เดียดแล้วนะพี่เนาะ3เหรียญก็เดียดได้นะดูนะครับผม นี่ ลงยาหลังครับลงยาหลังครับนี่ สวยๆเลยครับพี่ๆเนาะสวยๆนะงานซาตินนะครับลงยาแบบนี้ ดูดุเดียดเลยผมชอบเหรียญไหนสะกิดผมมานะผมเนาะผมก็จะขึ้น ID ไลน์แล้วก็เบอร์โทรเลยนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรนะผมเนาะขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามผมว่าติดตามช่องด้วยนะผมเนาะสำหรับคลิปนี้รวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดสวัสดีครับ